การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแม้แต่เงินก็ซื้อไม่ได้ นั่นคือการเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวคุณเอง คือการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนเลยนะ หากใครที่ละเลยในการเรียนรู้ใฝ่รู้เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยย่ำอยู่กับที่หรือไม่ก็ไม่ก้าวหน้านั่นเอง หากคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบเรียนรู้ใฝ่รู้สิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยก็คือการเรียนรู้จากบทเรียนของความล้มเหลวของตัวคุณเอง แทนที่เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆ แทนที่เราจะมองหาสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยล้มเหลว กลับมาเป็นการเรียนรู้จากบทเรียนนั้นๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไปได้เร็ว ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น ความล้มเหลวเนี่ยมันอาจกำลังจะบอกเราอยู่ก็ได้ว่าแผนการของเราเนี่ยมันยังไม่ดีพอ มันอาจกำลังจะเตือนเราอยู่ก็ได้ว่าเราเนี่ยกำลังออกนอกเส้นทางจากเป้าหมายของเรา มันกำลังบอกเราว่าเราเนี่ยยังทำไม่ดีพออยู่ก็ได้ คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ล้วนแต่ผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวก่อน เพื่อที่จะเรียนรู้บทเรียนสำคัญ ซึ่งจะทำให้ตัวพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ ทุกๆคนเป็นคนที่เคยล้มเหลวมาก่อน แต่ไม่เคยมีใครยอมแพ้ ทุกๆครั้งที่เราล้มเหลวเนี่ย มันก็ได้บ่มเพาะความสำเร็จขึ้นมาด้วยเช่นกัน หากคุณจะเข้าถึงความสำเร็จของคุณได้เนี่ย คุณต้องเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากความล้มเหลวของตัวคุณเองก่อน และให้คุณรู้ไว้ด้วยว่าทุกๆครั้งที่คุณเจอกับความล้มเหลวไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณได้เข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ